คลิปนี้ครับก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับ ระบบยืมคืนหนังสือนะครับ ยืมคืนหนังสือ โดยมีค่าปรับนะครับ โดยมีค่าปรับด้วยนะครับ เมื่อคุณยืมแล้วไม่ยอมคืนตามกำหนดเราก็โดนค่าปรับ ถ้าเราไม่อยากจะยืมคืนหนังสือ เราก็สามารถดัดแปลงไปยืมคืนอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ที่ผมทำเป็นเมนไว้ให้ก็คือเป็นยืมคืนหนังสือนะครับ เราจะได้ไฟล์มาครับเป็นระบบยืมคืนเวอร์ชันสามนะครับ นี่เป็นเวอร์ชันสามแล้ว อาจจะเป็นไฟล์ชื่อนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นไฟล์ชื่ออื่นนะครับ แต่ก็จะอยู่ในรูปแบบของ zip ไว้นะครับ บีบอัดไฟล์ไว้ พอเราได้ไฟล์มาเนี่ย ก็คลิกขวาครับ แล้วก็เลือก extract here ครับ แตกไฟล์ออกมา ก็จะได้ไฟล์ระบบมานะครับ แบบนี้ อาจจะไม่ใช่ชื่อนี้นะครับ อาจจะเป็นชื่ออื่นนะครับ แต่ก็อยู่ในรูปแบบนี้แหละนะเป็นไฟล์บีบอัดไว้ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ไปลงบนเซิร์ฟเวอร์จำลองครับ XAMPP หรือใครจะไปลงเซิร์ฟเวอร์จริงก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ ก็ไปที่ Google ครับ นะครับมาที่ Google ก็พิมพ์ Google ครับ search เข้ามา XAMPP ครับ XAMPP แล้วก็เลือก XAMPP ดาวน์โหลดนะครับ เข้าดาวน์โหลด หรือใครเข้ามาที่หน้าแรกนะ อ่ะอันนี้เข้ามาที่หน้าแรก ก็ให้มาที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด อย่าไปโหลดตรงนี้นะ โหลดตรงนี้ จะมีเวอร์ชันเจ็ดจุดสี่ นะครับ ให้เราโหลดเวอร์ชันเจ็ดจุดสี่ นะครับ ข้างหลังจะเป็นจุดสองอะไรก็ตามก็แล้วแต่นะครับ ขอให้หน้าเป็น เจ็ดจุดสี่ ก็พอ แล้วกดคำว่าดาวน์โหลด ก็รอดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากด next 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 ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเสร็จนะครับ พอเรากด next จนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็อยู่ที่ ไดรฟ์ C ให้เราไปที่ ไดรฟ์ C ครับ ติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็อยู่ที่ ไดรฟ์ C ครับ จะมีคำว่า XAMPP ขึ้นมาครับ XAMPP XAMPP นะครับ เข้าไปที่ XAMPP แล้วไปที่คำว่า XAMPP Control ครับ พอดับเบิลคลิกเข้ามาเนี่ย ก็จะให้เรากด Start นะครับสองอันบนนะครับ Apache กับ MySQL นะครับ ให้ตัวเลขขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว ทุกครั้งนะครับ เราก็ต้องมาเปิดนะครับ ถ้าเราติดตั้งครั้งแรกเนี่ย มันจะเปิดให้อัตโนมัตินะครับ แต่ครั้งต่อไปเนี่ย เราต้องเข้ามาเปิดเอง ไปที่ htdoc นำไฟล์นะครับที่เราแตกเอาไว้นะครับ นี่เป็นโฟลเดอร์ไว้คำว่า borrower return สาม นะครับ แล้วก็โยนเข้ามาเลยนะครับ พอโยนเข้ามาแล้วเราจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะครับ มันชื่อมันยาวไป ผมตั้งเป็นคำว่า over สาม อ่า สั้นๆพอแล้วกันแค่นี้ พอเราโยนไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่ไฟล์ได้เลย อ่า เข้าไปที่ไฟล์นะครับ ต่อมาก็ให้มาที่เบราว์เซอร์ครับ พิมพ์ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง enter ก็จะเป็น XAMPP Dashboard นะครับ ให้ไปที่ php myadmin พอเข้า php myadmin นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้ง Database นะครับ ไปที่คำว่า Database จะมีคำว่า create database นะครับ database name นะครับ database name ก็มาที่โฟลเดอร์ครับ อ่า สามนะครับ เราตั้งขึ้นมาเป็น สาม นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า src ครับ แล้วไปดูที่คำว่า page นะครับ แล้วก็ php นะครับ แล้วก็ connect ก็จะเป็นฐานข้อมูลครับ ที่เรา connect ไว้ คราวนี้เราก็เปิดดู ก็ใช้โปรแกรมอะไรก็ได้ครับ เปิดดู ฐานข้อมูลที่เราตั้งไว้ก็คือ br br นะครับ เราจะตั้งชื่ออื่นก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ อันนี้ตั้งว่า br ตรง database name ก็ต้องตั้งคำว่า br ให้เหมือนกันครับ เสร็จแล้วก็ import ครับ เพื่อเอา database ลากมาใส่นะครับ ก็ back กลับมา back กลับมาครับ เห็นไหมครับ จะมี database อยู่นะครับ พอ back กลับมา back กลับมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ database อยู่ตรงนี้นะครับ พอเราคลิกเข้ามาจะเจอ br dot sql นะครับ ก็เป็น database ให้เราลากวางมาเลย เห็นไหมครับ จะเจอคำว่า drop file here นะครับ ลากมาวาง ใครลากมาวางไม่ได้ก็กดคำว่าเลือกไฟล์ก็ได้ครับ browse file เสร็จแล้วจะขึ้นคำว่า success ครับ เรียบร้อย ให้เรากด refresh หนึ่งครั้ง นี่เห็นไหมครับ ก็จะได้ฐานข้อมูลออกมา ต่อมาเราเข้าเว็บครับ เข้าระบบ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง slash ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ครับ ก็คือ hello สาม เห็นไหมครับ ระบบคือหนังสือ ต่อมาก็เข้าสู่ระบบนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่เพียงวิธีการติดตั้งนะครับ คลิปต่อไปนะครับ ก็จะเป็นคลิปนี่ครับ เห็นไหมครับ เป็นการติดตั้ง ต่อไปก็จะเป็นคลิปสอนวิธีการใช้งานครับ เป็นอีกคลิปหนึ่ง